เอยโย what up วันนี้ผมได้เขียนครับ วันนี้จะเดินทางไปหาพี่เหงือกนะครับ ก็คือ The Ice นะครับ วันนี้ The Ice จะอัพคอมใหม่นะครับ ผมไปช่วย The Ice ดูนะครับ The Ice แบบไม่ค่อยรู้เรื่องครับมึนมึนเติบ เออเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาพี่เหงือกหรือว่า The Ice กันแล้วนะครับ ผมไปอาบเตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ เจอกันครับ อ่าทุกคนครับวันนี้ก็มาหามาเจอพี่เหงือกแล้วนะครับ วันนี้พี่เหงือกจะไปกดตังค์นะครับ
กลัวอะไร เพิ่งเคยมีบ้านนอกบ้านนอกเพิ่งเคยมีครับเพิ่งเคยมี หมด
นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับเอามือถือกล้อง
หมด พนักงานบอกหมด
ตรงนี้ครับเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นั่งฟรีนั่งฟรี นั่งฟรี ซื้อเลย
นี่นะครับ ซื้อเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ความฝันของพี่เหงือกนะครับ หรือ The Ice นะครับ เป็นจริงแล้วนะครับเพื่อน โอ้ย
จริงแล้วเฮีย
ยี่น้ำตาจะไหลปะเหี้ยเหี้ย
เฮียเฮียอะไรสัก
ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวกันครับ ไอจะเพื่อนไอจะเลี้ยงตีน้อยนะครับ พี่เหงือกครับ วันนี้ผมได้กินฟรีนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงตีน้อยกันแล้วนะครับทุกคน ไอเหงือกเลี้ยงเขาไอเหงือกไอเหงือกกันแล้วไอเหงือก
มาซื้อคอมคอมหมดกินตีเนาะ
เอาพรุ่งนี้ใช่ไหมบอกเขาบอกเขา
พรุ่งนี้มาเอาพรุ่งนี้ครับผมมาเอาพรุ่งนี้ไม่รู้พูดอะไรแล้วนะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายต่อนะครับ เอาคอมของไอ้เหงือกนะครับเฮ้ยพี่เหงือกครับเดือเหลือเดือไอ
น้ำลานหมูแดง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถ่ายต่อนะครับทุกคนวันนี้ขอกลับบ้านไปนอนพักก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายดิ
บาย
ตบกล้องโอ้ยไม่โทรมา
เอาพ่อโทรมา
สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาเอาคอมกันแล้วนะครับ ความฝันจะเป็นจริงยัง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปเอาคอมกันเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ของมาที่เรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นไงเพื่อนความฝันถือเองเลย เย้ยิ้มไม่หกยิ้มไม่หก
เย้เงือก
นี่นะครับทุกคนเราก็มาถึงบ้านของพี่เหงือกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอจัดโต๊ะคอมแล้วมาถ่ายสวยๆให้ดูนะครับ ทุกคนเป็นไง สวัสดีครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของพี่เหงือกนะครับ มาขอความคิดเห็นอะไรจากพี่เหงือกก็ได้นะครับ
ก็ กว่าผมจะมีวันนี้นะ ก็ใช้คอมแบบ
นี่ครับ
คอมที่ทำงานหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ตามงบ
นี่ครับ
ราคาคอมเดียวก็แบบใช้ต่อเข้ามาครับ ซื้อต่อเข้ามา จนกระทั่งผมได้
ไม่เป็นไรนะเพื่อน เอ่อถ้าถ้า
ผมมีวันนี้ได้ครับ
ถ้ามีสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์นะครับ ช่องเราเพิ่งเติบโตนะครับ คลิปอาจจะเป็นคลิปแรกที่อาจจะดังนะครับ หรือว่าคนไม่มีคนดูเลยก็ได้ครับ พี่เปาก็สนับสนุนได้ครับ ช่องเล็กๆของผม ผมจะพัฒนาตัวเองนะครับ ผมไปซื้อคอมจากร้านอะไรมาไม่รู้ครับ แต่ผมเอ่ยถึงพี่เปาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ